เป็นเวลานับทศวรรษที่เซเรโซโอซาก้าสร้างแข้งดาวรุ่งคุณภาพดีเข้าสู่วงการ J.League ก่อนจะโบยบินสู่ทวีปยุโรป J.League New Face ตอนที่ ห้า ขอพาทุกท่านไปรู้จักริวยะ นิชิโอะ เซนเตอร์ฮาฟวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากเซเรโซโอซาก้าครับ ริวยะ นิชิโอะเกิดและเติบโตที่จังหวัดโอซาก้าแท้ๆ เขาเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของสโมสรเซเรโซโอซาก้ามาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แม้จะเป็นกองหลังที่มีส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่ริวยะ นิชิโอะก็ทดแทนด้วยความว่องไว ความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ รวมถึงความทุ่มเทเกินร้อยทุกครั้งที่ลงสนาม ปัจจุบันนิชิโอะลงสนามให้กับสโมสรบ้านเกิดไปแล้ว สี่สิบเจ็ด นัด ทำไปทั้งสิ้น สอง ประตูด้วยกัน
おシュートだ。決めました。同点。
ด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจผู้นำ ทำให้นิชิโอะได้รับเลือกให้เป็นรองกัปตันของเซเรโซโอซาก้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง และทำไปแล้ว หนึ่ง แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ นับจากนี้ไปเส้นทางของริวยะ นิชิโอะ ทั้งในฐานะนักเตะเซเรโซโอซาก้า นักเตะทีมชาติญี่ปุ่น จะถูกจับตามองไม่ต่างจากรุ่นพี่หลายคนที่ประสบความสำเร็จจากรั้วอะคาเดมี่ของเซเรโซโอซาก้า J.League New Face สัปดาห์หน้า เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับดาวรุ่งคนไหน จากสโมสรใด อย่าลืมติดตามกันได้ทาง YouTube J.League International ครับ
ฝากติดตามกด subscribe ช่อง YouTube J.League International ด้วยนะครับ
Like, subscribe, get push notifications.
Like, subscribe, push notification.